สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีนะคะจากช่อง MAILY BAN BAN เนาะค่ะเนาะ เบิ้งค่ะพี่น้อง อัน บักกูด บักกูด อันกับตะไคร้ กับอัน ใบโหระพา แล้วก็แมงลักเนาะค่ะเนาะ พี่น้องมันยังหนาวอยู่เนาะค่ะเนาะเขาปลูกข้างนอกบ่ได้หรอกค่ะ ปลูกข้างนอกบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยังวะติ หิมะมันยังอันยังบ่ทันได้ละลายหมดเลยค่ะ มันหนาวค่ะ ปลูกได้ก็บ่เหลือหรอกค่ะพี่น้องเห็นบ่อันนี้บ่เป็นปลูกเองนะคะเด้อ <laughs> พอดี พอดีไปตลาดไปซื้ออันของซุปเปอร์มาร์เก็ตมาบัดนี้เห็นเขาเพาะไว้แล้วค่ะ เป็นเป็น เป็นกระถางจังซี่เลยค่ะนี่เขาก็ยกมาเลยเนาะค่ะเนาะ ยกมาอัน อันตั้งไว้ในครัวเฮาเนาะค่ะเนาะยามเฮาสิกินเฮาก็ไปเด็ดกินเอาเนาะค่ะเนาะอันนี้คล้ายๆเขาเอิ้น Petersilien Petersilien คล้ายๆครับถ้าเปรียบเป็นบ้านเฮาก็น่าจะเป็น เอ่อผักชีไทยแต่ว่ามันมันก็บ่แม่นอันเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะมันสิเป็นอีกไม้แบบนึงแต่ว่ากลิ่นของมันน่ะค่ะจะคล้ายๆประมาณนั้น ตะไคร้กับพี่น้องตะลิโตนบ่ค่ะอยู่เมืองนอกบ่มีตะไคร้กินค่ะ รอยตัดไป <laughs> รอยตัดไปอัน อันอันนึง ยังบ่แตกคือเลยค่ะพี่น้องโอ้ยเนาะ แต่ดีโตนเนาะค่ะเนาะคนอยู่เมืองนอก <laughs> ปลูกกินเองก็ยากหาซื้อก็ยากนะคะ เบิ่งค่ะบักกูด บักกูดนี่ นี่ลูกหนึ่ง นี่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 เห็นบ่คะบักกูดเป็นลูกเป็นหน่วยตอน เอ่อก่อนสิฮอดอัน winter เนาะค่ะเนาะก่อนเฮาสิยกเข้ามาในบ้านน่ะเขาเริ่มเป็นดอกเนาะค่ะเนาะแล้วเขาก็มาติดอยู่ในบ้าน เป็นอันหลายหน่วยอยู่ค่ะนี่ค่ะแม่นค่ะพี่น้องนี่ ข้างในมันน่าสิเอาแนวใดอยู่หรอกเนาะค่ะเนาะถ้ามันแก่เนาะค่ะเนาะบ้านได้ฮู้ว่ามัน จังใดเดี๋ยวเฮาเอาวางไว้ตรงนี้ล่ะให้มันแก่ ถ้ามันแก่เฮาก็ค่อยมา เอาในมันไปก้า กระปลูกนี่ค่ะกระถางเดียวมีหมดซุอย่างเด้อค่ะพี่น้องบ่หมดดอกค่ะแต่ว่าก็หลายอย่างมีทั้งอันต้นหอมเนาะค่ะเนาะต้นหอมใหญ่นะคะหอมแดงใหญ่ ก็นี่ก็กระชาย เป็นไงคะ ปลูกทดลองไปซะละค่ะหามันยังเนาะค่ะเนาะเฮามีเฮาก็เอามาเสียบๆไว้เนาะค่ะเนาะเฮาสิถิ่มเฮาก็เสียดาย กระชายกินแล้วอันที่มันอันปลูกได้เฮาก็มาปลูกเนาะค่ะเนาะนี่ ต้นบักกูดใบมันกินใกล้สิหมดแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งนี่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  นี่เลยค่ะนี่ใบนี่โคตรใหญ่มากใหญ่สุดๆเลยค่ะพี่น้อง นี่รสเอ้ยรสจุลินทรีย์อันอ่าฮอร์โมนอันฮอร์โมนที่เอาเฮ็ดกันนะคะพี่น้อง เห็นบ่คะ นี่ ฮอร์ใบเขาเขียวแบบว่าโอ้โหยังยัง เหมือนกับว่าเขาสิ ใหญ่ได้อีกจังซี่ค่ะนี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่คะอันเนี่ยอันอันนี้ซุ้มเขาอันก้อนก้อนหนานี่เนาะค่ะเนาะเนี่ยใบเขาสิประมาณนี้ นี่ นี่ใบเขาสิประมาณนี้ นี่ค่ะนี่นี่นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเอาเปรียบเทียบเบิ่งเท่ากันอันอัน นำกันนี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งได้เพียงค่ะนี่ใบบักกูดใบเดียวเนี่ย ว่ามัน เทียบใส่ใบได้น้อยนี่เป็นสิบใบอันนี้หลังจากที่เราเฮ็ดจุลินทรีย์นมสดเนาะค่ะเนาะกับจุลินทรีย์ไข่แล้วเอามาอัน อันรดมันนะแล้วใบพวกนั้นมันแตกใหม่มันออกมาจั่งซี้เลยค่ะพี่น้องน่าเหลือเชื่อป่ะค่ะพี่น้อง น่าเหลือเชื่อมากเลยอ่ะแบบโอ้โหยังโอ้ยมันมันได้จริงๆอ่ะแบบหืมตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าอันนี้ก็หัดทำปุ๋ยคือกันเนาะค่ะเนาะหัดเฮ็ดปุ๋ยเพราะว่าเฮาเริ่มสิปลูกผักอันเป็นเนี่ยจักหน่อยแล้วค่ะพี่น้องเฮาก็เริ่มสิทำปุ๋ยใส่เองเนาะเฮาอัน เฮาอัน ปลูกผักอันปลอดสารจังซี่ค่ะนี่ค่ะเห็นบ่ ใบที่เขาเริ่มสิอันนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ยใบมันก็สิใหญ่ๆจังซี่เลยค่ะนี่ ส่วนใบอันนี้ค่ะอันเก่ามันก็สิน้อยๆจังซี่แหละค่ะนี่ เนี่ย มันน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ปลูกไว้กินเองผักปลอดสารนี่ง่ายๆค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาเฮ็ดปุ๋ยนะคะพาเฮ็ดปุ๋ยใส่เองค่ะเฮาปลูกบ่หลายเฮาบ่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่เนาะค่ะเนาะเฮาปลูกไว้กินเองดูแลสุขภาพเฮาเนาะค่ะเนาะเฮาก็สิได้กินผักปลอดสารกินผักอันกรอบๆแซ่บๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมามาเบิ่งกันค่ะว่าวิธีเฮ็ดเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องสิ่งที่เฮาต้องเตรียมเนาะค่ะเนาะในการทำฮอร์โมนนมสดกับฮอร์โมนไข่ อันสูตรนี้ ไมลี่สิใส่อันกาแฟไปนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่ากาแฟกดไว้แล้วลืมกินค่ะแต่กาแฟนี่ก็เป็นเอ่อพืชชนิดนึงเนาะค่ะเนาะที่ว่า เม็ดมันน่ะมีประโยชน์ต่อพืชคือกันค่ะพี่น้อง เฮา กินกาแฟเหลือหรือว่าอย่างเสียก็เอามามามาใส่รวมกับเฮ็ดเป็นปุ๋ยรวมกับตัวนี้ได้ ส่วนอันนี้พอดี ข้างบ้าน เอ่อบ่แม่นข้างบ้านอีหยังก็ ไอ้ที่เพิ่นขายที่ให้หลังบ้านนะคะเพิ่นมาก็เลยเอากาแฟไปเพิ่นกินเนาะค่ะเนาะแล้ววันนี้เพิ่นนมเพิ่นกินบ่หมด ก็เลย อันเพิ่นเอาใส่กาแฟไปบ่หมดนะคะก็เลยเอามาเทรวมกันเสียดายมันเนาะค่ะเนาะของทุกอย่าง เฮาบ่ทิ้งเนาะค่ะเนาะ <laughs> อันนี้เป็นไข่ไก่อารมณ์ดีของเขาเนาะค่ะเนาะไข่ไก่อารมณ์ดีไข่ บี โอ ค่ะ ไข่ไก่สองฟองนะคะ นมลิตรหนึ่งค่ะนี่ค่ะนมลิตรหนึ่ง แล้วก็ น้ำตาลแดงค่ะพี่น้องน้ำตาลแดง จริงๆอ่ะไอ้สองตัวนี้เฮาบอกก็ได้ค่ะจริงๆที่เฮาต้องเตรียมก็คือน้ำมีน้ำตาลแดงนมสดนะคะนมสดนมจืดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไข่ไก่สองฟองค่ะพี่น้องเท่านี้นะคะเนี่ย อันที่เฮาเฮ็ดไปอ่ะอันนี้เป็นส่วนเกินที่เฮาเออมันมีเฮาก็มาใส่ซื่อๆดอกค่ะเป็นกาแฟกับนมสดนี่มันมีเฮาก็มาใส่ซื่อๆเนาะค่ะเนาะ อ่ะตอนแรกเฮาก็มาตอก ไข่ไก่ของเฮาเนี่ยเนาะค่ะเนาะสองฟอง เอาลงไปเลยค่ะพี่น้อง ตอกลงไปเลยสองฟอง นี่ค่ะ แล้วก็ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายใส่ไปหกช้อนเนาะค่ะเนาะหกช้อนโต๊ะค่ะพี่น้องเอ๋ย พอค่ะหกช้อนโต๊ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะเนาะน้ำตาลทรายใส่ลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะน้ำตาลทรายแดงเนาะค่ะเนาะ พี่น้องอย่าไปเอาน้ำตาลทรายขาวใส่ด้วยค่ะเด้อ เอาน้ำตาลทรายแดงเนาะค่ะเนาะหรือกากน้ำตาลจังซี่ค่ะได้ค่ะ แล้วก็นมลิตรหนึ่ง นมสดหนึ่งลิตรค่ะนมจืดนะคะ อ่าใส่ลงไปพี่น้องใส่ลงไปจากครึ่งนึงก่อน เนาะค่ะเนาะบ่ต้องใส่หมดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราต้องเอ่อมาคนให้เข้ากันเดี๋ยวมันสิหลายเกินเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอออันนี้นมที่เหลือ นี่เหลือน้อยเดียวนะคะเห็นบ่คะ กาแฟ อันบ่มีบ่ต้องใส่เด้อค่ะกาแฟนี่บ่จำเป็นต้อง บ่จำเป็นต้องใส่เนาะค่ะเนาะเฮาแล้วแต่เฮาค่ะ ใส่ก็ดีบ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง นี่ค่ะเนาะ แล้วก็คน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  ตีให้เข้ากัน นี่เลยค่ะ นี่แล้วก็อีกอย่างนึงคือตัวนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้อันขวดขวดอีหยังก็ได้นะคะขวดพลาสติกล้างสะอาดสะอาดแล้วก็ เอามา กรอกใส่ขวดนี่เนาะค่ะเนาะอันนี้ไมลี่ไปเอาขวดเอ่อน้ำยาปรับผ้านุ่มมาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าขวดน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ เห็นว่าเขาสิมีแนวตวงให้เราพร้อม เวลาที่เขาลดนะเขาก็สิใส่ เอ่อตัวนี้ตวงเนาะค่ะเนาะนี่ เดี๋ยวบอกไปเลยแล้วกันว่าอันสูตรที่ใส่นี่คือว่า ไอ้เทใส่ครึ่งนึงนี่นะคะครึ่งครึ่งของฝานี่นะคะตอนน้ำยี่สิบลิตรเด้อค่ะพี่น้องพี่น้องอย่าใส่หลายเด้อค่ะตายเด้อค่ะพี่น้องถ้าเกิดว่ามันเป็นแล้วนะคะเนาะถ้าผักเขาใหญ่บ่คะผักใหญ่แล้วอาจสิใส่ฝาหนึ่งได้ค่ะพี่น้องแล้วก็ลดอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งเท่านั้นเด้อค่ะเด้ออย่าลดหลายเด้อค่ะผักตายเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> มันแรงมากเลยค่ะจุสูตรนี่นี่ โอ้ บอกต่อเลยค่ะใช้ดีจึงบอกต่อนะคะ <laughs> นี่ค่ะเฮ็ดไส้เลยนะคะพี่น้องเด้อผู้ใดเฮ็ดสวนผักสวนอันนี้รักษาสุขภาพนะคะเพื่อสุขภาพเจ้าของนี่เฮ็ดไส้เลยค่ะนี่เห็นบ่คะเนี่ยเริ่มเข้ากันแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มจะเข้ากันแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ยอืม นี่เขาก็เทนมลงไปหมดเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าไข่เขาเริ่มแตกแล้วเนาะค่ะเนาะ ไข่เริ่มแตกแล้วเขาก็ เทลงไป นี่ค่ะ ใส่นมเปรี้ยวนำเด้อค่ะเด้อใส่นมเปรี้ยวนำแต่ว่า ไมลี่นี่ก็ อัน คือว่าสิเอาอัน เฮาสิมีหัวเชื้อเนาะค่ะเนาะที่เฮาเฮ็ดแล้วจังซี่ค่ะ ขวดที่มันเป็นแล้วมันสิเป็นลักษณะจังซี่เนาะค่ะเนาะนี่ พอดีอยากเห็นว่าการ พอดีว่าเลาะตรงนี้ออกเพราะว่าอยากเห็นปฏิกิริยาของเขาล่ะค่ะว่าเขาแต่ละมือนี่เขาเปลี่ยนไปแบบใดนะคะถ้ามีไอ้สติกเกอร์มีพลาสติกใส่คลุมมันสิบ่เห็นนะคะพี่น้อง <laughs> ด้วยความที่ว่าเขาอยากรู้อยากเห็นเนาะเขาเฮ็ดไปแล้วเขาก็ ตื่นเต้นเขาอยากรู้ว่าเออแต่ละวันนี่มันมันมันเป็นจังใด นะคะ ตัวนี้เป็นแล้วเขาใส่ได้แล้วเดี๋ยวเขาเขย่า เขย่าจักหน่อย พี่น้องถ้าพี่น้องเฮ็ดใหม่ๆพี่น้องอย่าเขย่าเด้อค่ะเด้อ ผ่านไปจากมือสองมือพี่น้องอย่าเขย่าแห้งเด้อค่ะเพราะว่ามันแตกได้เด้อค่ะพี่น้องต้องระวังอันนี้ก็ใส่ไป นี่ค่ะหนึ่งฝานี่ค่ะอันที่มันเป็นแล้วเนาะค่ะเนาะตัวเนี้ยเป็นแล้ว เราก็ใส่ไปเพราะว่าตัวนี้อ่ะใส่เอ่อ นมเปรี้ยวน้ำเด้อค่ะเพราะฉะนั้นจุลินทรีย์ที่อยู่ในนี่มันก็จะมีจุลินทรีย์ของนมเปรี้ยวน้ำเนาะค่ะเนาะผู้ใดบ่ บ่เฮ็ดยังเฮ็ดใหม่ๆนะคะไปเอานมเปรี้ยวมาใส่นะคะเนาะเอานมเปรี้ยวใส่น้ำด้วยค่ะเด้อนมเปรี้ยวใส่จากซ้อนสองซ้อนนะคะพี่น้องหรือขวดนึงใส่ไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะพี่น้อง พี่น้อง เอ้ยกลับหัวนี่ค่ะ เขาเอิ้นว่า Hefe หมายถึงว่าแกรมเอ่อถ้าเป็นบ้านเฮาก็ คล้ายๆว่าเขาเขาหมากนะคะ มันสิเป็นเชื้อเขาหมากเชื้ออีหยังจังซี่ค่ะเฮ็ดให้ มันเป็นเร็วนะแม่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่มีก็บ่เป็นหยังค่ะผู้ใดบ่มีใส่ก็บ่เป็นหยังเพราะว่าอยู่เมืองไทยมันมันร้อนเนาะค่ะเนาะอยู่นี่มันหนาวมันเป็นซ่าก็เลยต้องใส่ในจักหน่อยใส่ลงไปนิดนึงค่ะพี่น้อง อืม ใส่ลงไปนิดนึงแล้วก็คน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  นี่ค่ะเฮาบ่มีอันก้อนข้าวหมากบ่มีอัน ข้าวหมากก็บ่มีขายค่ะอยู่นี่เพราะฉะนั้นเฮาก็ไปเอาน้ำข้าวหมากมาใส่ได้เนาะค่ะเนาะอันนี้บ่บ่มีขายมันหายากค่ะก็เลยเอานี่ละค่ะนี่นี่ของอันทำขนมปังเลยค่ะแกรมของทำขนมปังนะเฮลเฟมันมีหลายยี่ห้อเนาะค่ะเนาะยี่ห้อแกรมก็ใส่ได้เลยค่ะเด้อ เดี๋ยวประมาณสอง สองสามอาทิตย์นี่ก็น่าจะใส่ได้แล้วค่ะพี่น้อง แต่อยู่เมืองไทยก็น่าจะเร็วค่ะพี่น้องน่าจะอาทิตย์นึงก็น่าจะใส่ได้แล้วล่ะ เหลืออยู่นิดนึง พี่น้องทีนี้เขาก็ กรอกเข้าขวดเลยค่ะพี่น้องเอ๋ย เห็นไหมคะพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง จักหน่อยหนึ่งนะอ่า นี่นะคะเนาะเดี๋ยวทีนี้เขาก็กรอกเข้าขวดเลยนะคะเนาะ เฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้องพากันเฮ็ดเลยค่ะพี่น้องเขามีอย่างเขาก็อันที่เขาหาได้ละค่ะบ่ต้องตามสูตรเป๊ะๆก็ได้หรอกค่ะพี่น้องเขาทดลองไปน้ำเรื่อยๆอันนี้ก็บ่ได้ ว่าตามสูตรอัน คนที่เพิ่นเฮ็ดมานะเขาก็เบิ่งแล้วเออมันมันควรสิเฮ็ดไปได้แบบนี้แบบนี้เขาก็มาดัดแปลงเอาสูตรของเขาเนาะค่ะเนาะเพราะเขามีหยังเสียค่ะเขาไปตามสูตรเขาบ่ได้หรอกค่ะเพราะอยู่เมืองนอก มันมันหานี่ยากอยู่ค่ะพี่น้อง มันค่อนข้างที่หา หา วัสดุที่ว่านี่นะยากเขามีหยังเขาก็ จังไข่จังซี้เขามีอยู่แล้วเขาก็หาได้ค่ะนมสิเขามีอยู่แล้วแต่พวกข้าวหมากนี่ แป้งข้าวหมากแป้งหยังสิเขาบ่มีเขาก็บ่ต้องใส่ นี่ค่ะพี่น้อง แล้วเวลาพี่น้องปิดฝาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องอย่าไปปิดแน่นเด้อค่ะเด้อบ่ซั้นขวดเขาสิระเบิดเด้อค่ะ หมุนให้มันมี อากาศ ถ่ายเทนะคะพี่น้อง บ่ซั้นนี่ระเบิดค่ะถ้าเป็นขวดโค้กขวดนี่ก็เอออาจสิ อาจสิทนแน่เนาะเพราะว่ามันเป็นขวดสำหรับน้ำอัดลมอันนี้เป็นขวดน้ำยาปรับผ้านุ่มเฮาก็ นี่ละค่ะนี่เฮ็ดรวมๆไว้จังซี่เด้อค่ะเด้อนี่ละค่ะง่ายบ่ค่ะพี่น้องเอาไปลองใส่กันเด้อค่ะเด้อลอง เอ่อลองเฮ็ดกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะเราเห็นผลจังใดก็เขียนมาบอกกันนำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ไปก่อนเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ